ค่ะทุกคน มาแล้วค่ะพี่เมย์มาแล้วตามสัญญาเลยที่พี่เมย์บอกว่า เดี๋ยวพี่เมย์มาแชร์ให้คุณทั้งหลายฟังเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของ รูมคอฟฟี่นะคะ พี่เมย์แชร์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเขามีคุณสมบัติเด่นๆของเขา3อย่างนะคะ นั่นคือมันไม่ใช่แค่การทานกาแฟแล้วได้ทานกาแฟเท่านั้น แต่เรายังได้สุขภาพ3อย่างคือ block burn แล้วก็ build นะคะ build boost beauty นั่นเองนะคะบล็อกยังไงคะเขามีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะบล็อกไขมันแล้วก็น้ำตาลไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย พี่เมย์บอกแบบนี้เลยค่ะว่าสำหรับท่านที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ แล้วอยากจะทานกาแฟตัวนี้พี่เมย์แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเขาใช้สารให้ความหวานซูคราโลสนะคะ เป็นสารที่เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือดนะคะ คุณทานกาแฟซองนี้ได้เลยนะคะ กับราคาแสนประหยัด 30 บาทนะคะ ต่อแก้วแล้วบอกว่าซื้อสุขภาพให้ตัวเองนะคะ อันนี้คือพี่เมย์มาแชร์ให้ฟังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการบล็อกไขมันแล้วก็น้ำตาลต่างๆ แล้ว burn ถั่วขาวยังมีหน้าที่ที่ burn เผาผลาญพลังงานนะคะทำให้เราเผาผลาญไขมันแล้วก็น้ำตาลไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเรานะคะค่ะ พี่เมย์จะแชร์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าไอ้ตัวที่เราบอกว่า build beauty คือ build ยังไงคะ ด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายจากผักและผลไม้นะคะ ที่เป็นพืชจำพวกสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงนะคะ สีต่างๆเหล่านี้แหละค่ะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารอนุมูลอิสระทั้งหลายที่ทำให้เราเกิดเซลล์อักเสบหรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนั่นเอง สารอนุมูลอิสระทั้งหลายที่ทำให้เราเจ็บป่วยนะคะ ร่างกายเราไม่แข็ง
วันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้